ภาค skibiditoilet ตอน65
เออเออปล่อย
แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่
อย่าทำฉันอย่าทำฉันอย่าทำฉันไม่ทำ
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าฉันมา ไหนนะจีแมนมัน ผมมาแล้วครับหัวหน้าผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ มาสายนะเนี่ย โอ้มาเยอะนะเนี่ยแต่แค่นี้พวกแกก็ไม่รอดหรอก
มาพวกเราไม่อยู่หรอกครับหัวหน้า
ฉันรอดแน่เอาหายไปแล้วหมด ยังมีพี่ใหญ่อยู่
บ๊ายบาย
อ้าวเฮ้ย อะ ไอ้เวนเอ้ย เฮ้ยจ้า เฮ้ยกระจอกเนอะเฮ้ยฉันไปแล้วเพื่อนฉันไปทำแทนก็ได้โว้ย เฮ้ยมันมายังไงวะเอาเฮ้ยไม่แน่แกไม่แน่หายเบอร์ไปเอ้ยสกปแซ่ผู้ออกไปไกลๆไปมานี่ดิโอ้ยอย่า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 
ยา เฮ้ยฉันจะกินตับแก
อย่าอย่าดึงจักเคอ เฮ้ยทำอะไรข้าไม่ได้โอ้ยเจ็บเพื่อนทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนี่แน่ไอ้
อะไร นี่แน่
นี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะนี่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ปัง
โอ้ยก่อนจะแตกแล้ว
ปัง
โอ้ยปืนฉัน
แกไม่รอดแน่จ้ะจ้ะ
โอ้
เออ
เจ็บมาก
แก
โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
แก แกตายเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอย่ายิงฉันนะ
นี่ไง นี
เฮ้ยไอ้
่
มาฉันรอแล้วครับเพื่อน
เยี่ยมมากเหมือนที่น้ำมันทำกับนาย
แซบ โดนแน่โอ้ กระจอกชะมัดยาก
ยิงยิงยิงลูกพี่
กระจอกจริงๆเลยโอ้ เฮ้แกไม่รอดแน่เฮ้ยก่อบาเลียป้องกัน
แกไม่รอดแน่ ไปแล้วลูกพี่
ผมชอบกินกะเพรางั้นจะทำเมนูกะเพราแต่ผมก็ชอบกินเจมี่มากเลย
โอ้ยสภาพกูเละเป็นโจ๊กเลย
โอ้ ตัวกูไหม้หมดแล้วไอ้เวนเอ้ยไม่น่าเลยกู กูก็ด้วย แต่ตอนนี้สถานการณ์มันนั้น ดีก็บ้าแล้ว